จัดงานหมั้นตอนบ่ายจะมีพิธีสงฆ์ได้หรือไม่ สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเบลจาก Best Friend Wedding Project ค่ะ วันนี้นะคะก็มาตอบอีกปัญหาหนึ่งนะคะ ที่หลายๆ คนน่าจะสงสัยกันอยู่ค่ะ ว่าถ้าจัดงานหมั้นจัดขันหมากตอนช่วงบ่ายเนี่ยจะสามารถมีพิธีสงฆ์ได้หรือไม่นะคะไม่เห็นข้างหลังเบลไหมคะวันนี้ค่ะ เบลอยู่ในงานแต่งงานนะคะ ที่จัดขึ้นในช่วงบ่ายโมง ซึ่งก็จัดให้มีพิธีสงฆ์ในช่วงบ่ายค่ะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ ก็จะมีข้อแตกต่างจากพิธีสงฆ์ในช่วงเช้าเล็กน้อยนะคะ ก็คือในช่วงบ่ายเนี่ยจะไม่มีการตักบาตรนะคะ ส่วนของที่ถวายเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นสังฆทานแห้งอย่างเดียวเนาะ เราน่าจะจำได้อยู่เนาะ สังฆทานสดก็คือพวกที่เป็นอาหารนะคะ ถวายให้พระกลับไป ส่วนสังฆทานแห้งก็คือพวกข้าวของของใช้ต่างๆนะคะ ยารักษาโรคอะไรต่างๆ นี้ให้ถวายพระท่านกลับไปนะคะ อันนี้ก็คือตอนช่วงพิธีบ่ายก็สามารถมีพิธีสงฆ์ได้เช่นเดียวกันค่ะ ต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้นะคะ งานมงคลสมรสในช่วงบ่ายเนี่ยก็เป็นที่นิยมขึ้นมากๆเลยล่ะค่ะ เพราะว่าข้อหนึ่งคือไม่ต้องตื่นมาเตรียมตัวตั้งแต่เช้านะคะ แล้วก็เมื่อจัดงานตอนบ่ายเสร็จแล้วเนี่ยก็มีงานเลี้ยงต่อในช่วงเย็นได้เลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ subscribe ให้เบลด้วยนะคะ ไปกันค่ะ สวัสดีค่ะ